สวัสดีครับโอ้ดองของเล่น กลับมาอีกแล้ว กลับมาสักทีเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว โอ้ย นี่ฮะ เราก็ได้กล่องสุ่ม ของโมโชมา อันนี้ก็ ยิงช่องอื่นก็รีวิวไปแล้วล่ะ แต่ว่าผมยังไง เดี๋ยวรีวิวก่อนนะครับ โอเค ไปแกะกล่องกัน เอ้ย ไม่ใช่ไปแกะ อะไรวะ กันกระแทกกันก่อนจ้ะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็แกะ กันกระแทกมาแล้วก็มาดูหน้ากล่องกัน ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นี่ก็คือของ โมโชใช่ไหม ใช่ดิ นี่นะครับ โปรเจกต์ เออไม่ใช่ โปรจินิเตอร์เอฟเฟกนะครับ มีทั้งหมด กี่ตัววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวนะครับ ซึ่ง ผมอะไม่รู้จักเลย เพราะผมไม่ได้ตามหุ่นใหญ่นะฮะ แต่ผมมีตัวนี้ที่เป็นลำโพง มันออกลำโพงมีตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม อ่า ผมมีตัวนี้ที่เป็นลำโพงนะครับ ส่วนนี้คือสีพิเศษ สีดำ สีนี้ สีนี้ ไม่มีอะไร อ่า ก็คือผม อยากได้ตัวเนี้ย ก็เลยซื้อทั้งกล่อง แต่ว่ามันเท่าไหร่อ่ะ ผมได้มา เท่าไหร่วะ ไม่ถึงพัน เออ จำไม่ผิด จำไม่ถูกประมาณนั้นนะครับ จากเพจนี้ เพจนี้ นะครับ ก็ โอเค Made in China ตามปกติแล้วนี่ไง MOSHOWTOYS นะ กล่องสุ่มของ MOSHOWTOYS นะครับ มีอะไรต้องตื่นเต้นไหม ไม่มี โอเค หมดแล้ว และนี่คือ หน้ากล่องของเขา เท่มากเลย นะ กำลังคิดอยู่จะแกะยังไงดี แกะแบบเปิดตรงนี้แล้วกันนะ โอเค วับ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 อ่าเรียบร้อย นะครับนี่นะครับ แกะแล้ว จริงของเล่นมีรีวิวเยอะนะ มีแกะกล่องเยอะด้วยแล้วก็ ไม่ว่างเลย ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเฝ้าระวังน้ำทุกวันเลย โอเค ทั้งในนี้จะมีทั้งหมดหก กล่องนะครับ เนี่ยคือหกกล่องนะ เดี๋ยวจะเอามาดูสักกล่องเอากล่องไหนดีวะ นี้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  เอามาก่อนหนึ่งกล่อง ซ้ายวับ ข้างในมีอะไร ข้างในหมดแล้ว รีวิวหนึ่งกล่องก่อนนะวันนี้ แล้วเดี๋ยววันอื่นค่อย แกะดู อย่างอื่นนะครับ โอเค อันนี้ก็ เถิบมาตรงนี้ อ่ะ อ่ะ นี่คือกล่องของโมโช หน้าตาเป็นตัวนี้ ชื่ออะไรไม่รู้จริงๆ ขออภัย แล้วก็มีทั้งหมด เก้า ลาย เก้า ตัวนะครับ มี สีแดงเหมือนกัน สีแดง สีขาว เปลี่ยนแค่ สี แล้วก็นี้ก็เปลี่ยนแค่สี ก็อันนี้ ตัวนี้ ก็อันนี้เหมือนกัน ก็เป็นแค่สีอะ สรุปก็คือมี หลักๆเหมือนจะมีที่ แบบไม่เหมือนกันก็คือ หนึ่ง สอง สาม และสี่ เพราะนอกนั้นเปลี่ยนแค่สีนะ โอเคฮะ มีสติกเกอร์บอกตรงนี้ แล้วก็อันนี้ Made in China นี่คือโครงสร้างของ ตัวนี้นั่นเอง เห็นไหม มีสี่ สี่แบบเท่านั้นแหละเธอ โอเค แกะ กันดีกว่า ถ้าแกะแบบนี้ก็จะขาด เอื้อ อ่า ได้แล้วหนึ่ง อืม สอง สาม สี่ อ่า โอเค อยากได้ ถ้าอยากได้เลย อยากได้ตัวนี้ นะครับ ไป ดูกันว่าได้อะไร อือหือ อือหือ ในกล่องก็จะมีแบบนี้ อย่างนี้เลย วับ มา อ๋อ ประกอบ โอ้ย เหมือนได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่าวะ ใช่วะ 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 เหมือนใช่นะ โอเค ในกล่องมีเท่านี้ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย โอ้ มือดีนะครับ นี่นะครับ ตัวที่ผมอยากได้มาอยู่ในมือผมแล้วครับ แต่ผมอ่านภาษาจีนไม่ออกครับผม โอเค โคตรเท่ว่ะ โอเค อันนี้ทำอะไรไม่รู้ ดิ อืม อ่านไม่ออกอ่ะ โอเค ได้ตัวที่ชอบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ อันนี้คืออะไร อันนี้คือคู่มือประกอบ แล้วก็อันนี้คือ โคตรประกอบ กับโคตรประกอบ ประกอบสุดๆโหแล้วชิ้นส่วนแม่งเล็กมากอะ แต่ถามว่าทำมาดีไหมทำมาดีนะ นี่เป็นของตัวนี้ไงเซมโบบ็อกนะ ที่เขาล่ำลือกัน ผมยังไม่ได้ซื้อของดิจิมอนเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละอย่างนะ เอาอะไรก่อน อันนี้ก่อนก็ได้ นี่คือ คู่มือ โห อย่างกับ เอช จี นี่นะครับ อย่างสวย แต่เป็นจีล้วนไง อ่านไม่ออก โอ้โห นี่มันประกอบ เอช จี ชัดๆ อือหือ เออ ประกอบแบบประประกอบเลยอะประกอบแบบประกอบนะครับ ไม่มีหรอกกล่องสุ่ม โอ้ เจ๋งว่ะนี่ครับ ประกอบหัว ประกอบตัว ประกอบแขนไหล่ ประกอบเอว ประกอบขา ก็เสร็จแล้วก็ประกอบปืน แล้วก็มาตั้งที่ฐาน นะครับ แล้วก็จะได้ตัวนี้ โคตรเท่ว่ะ โคตรเท่ว่ะ เออว่ะ โคตรเท่ว่ะ โอเค เก็บก่อนหนึ่ง ต่อมา อันนี้คืออะไร เขาเขียนว่า อ๋อ นี่ก็เป็นชื่อปกติ Progenitor Effect All Right Reserved by MOSHOWTOYS MOSHOWTOYS Present อืม ซองดีมากเลย เออ ทำมาโคตรดีอ่ะ กล่องนี้ไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่จริงๆนะ ยกบล็อกก็ผมขอขอโทษจริง เดี๋ยวผม ขึ้นให้ตอนผมไปรื้อดูข้อความแล้วกัน ขอแกะก่อน อืม อือหือ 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 เชี่ยการ์ดอย่างสวย มาแล้วนะครับ อันนี้คือการ์ดของ เป็น เอส อาร์ ด้วยนะ ชื่อ เอ็กซ์ ซี เอส อาร์ ศูนย์ห้า นะครับ ไงผมวับเนี่ย โคตรดีอ่ะ นี่คือด้านหลังนะครับ โอเค ประมาณนี้แต่เก็บก่อน เพราะว่าไม่ได้รู้จะทำอะไร งับ ที่เหลือก็คือต้องประกอบใช่ไหม ใช่ อันนี้ดูแล้วเนาะ โอเคครับ ขอเวลาประกอบตามคู่มือ สักแป๊บ เจอกัน อันนี้คือถุงแรก แล้วก็ถุงที่สองอ่ะ มันเป็นพวก ชิ้นส่วนเล็กๆไง อืม ไป ประกอบกันเถอะ มาแล้วอันนี้คือ จัดวางแบบเหมือนดูดีรู้เรื่องแล้วนะครับ โอ้ดูชิ้นส่วนนี่เยอะนะ เยอะ เยอะได้เลยนะครับ อืม พอๆกับประกอบหุ่น หุ่นไอตัว อะไรนะ ลายไฮโออ่ะ อันนี้เออเหมือนประกอบไอ้พวกเนี้ย ภาคแรก ภาคแรกก็คือจะกระจายมาให้ใช่ไหม สองตัวเนี้ย ส่วนภาคไหนก็คือต่อเป็นแขนเป็นขาตัวมาให้แล้ว แต่อันนี้คือมาแบบนี้เลยนะครับ โอ้ แต่ดูแล้วน่าจะสวยนะ ไปประกอบ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มสิบหกนาที ประกอบกัน ห้าทุ่มสิบหกนาทีนะครับ จะเสร็จกี่โมงไม่รู้นะครับ ไป เอ ตอนนี้เราประกอบ หน้านี้เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ นี้ นี้ นะจ๊ะ โอเค ยากไหม ไม่ยาก นานไหม ไม่นานประมาณ ผมต่อช้าเองนะ สิบห้านาที <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวค่อยๆไปไล่ พวกนี้อีกทีนึง ไปจ้า โอเค ตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ สามสิบห้า ถึงสี่สิบนาทีอ่ะ เพราะตอนนี้มัน ห้าทุ่มห้าสิบนะครับ ก็มาดู อ่ะ คร่าวๆ หน้าตานะครับ ประมาณนี้ เท่นะ ส่วนรายละเอียดสีก็ งานประกอบทั่วไปนะครับ นี่แขนนะ เออ แขน ประมาณนี้ ขา อย่างนี้ ขา แขน ข้างหลังเป็นแบ็คแพ็คแบบนี้ นะครับ ยืนได้ปกติ แล้วก็ มีปืน มีดาบมาให้ เอ่อ แขนก็ทำท่านี้ได้ อ่ะ อย่างนี้ นี่คืองอ นี่นะครับ อ่ะ สุดประมาณนี้ ส่วนไหล่ก็ยกขึ้นยกลง ทั่วไปนะครับ ขา แหก อย่างนี้ได้ อ่ะ แหก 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 แหกประมาณนี้ แหกประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ เตะข้างหน้า เตะเตะเตะอ่ะเตะได้ประมาณนี้ ส่วนงอ งอขา อ่ะงอประมาณนี้ เก้าสิบองศานะครับ อ่ะ จัดท่าจัดทาง ไม่เก่งก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ถามว่าโอเคไหม สำหรับผมมันโอเคมากนะ เดี๋ยวเราวัดความสูงกันดีกว่า มีฐานมาให้ด้วยนะ ก็เหมือนใส่ตรงเนี้ยนะครับ อืม ไม่มั่นใจว่า น่าจะใส่ตรงล็อกนี้กับล็อกนี้นะ ใช่ไหม ที่มี โอ้ โอเค อันนี้ก็จะ หลุดบ่อยหน่อย เพราะว่ามันเป็นล็อกใส่เข้าไป แต่ประกอบไม่ยาก เงบอ่ะ โอเค ถือว่าไม่ยืนบนฐานแล้วกัน อืม โอเค ความสูงของตัวนี้ก็คือ ปรับเขาให้ เอาปืนหรือเอาหัว ถ้าเอาหัวประมาณสิบเอ็ดเซน ถ้าปืนประมาณสิบสามเซน ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะ อ๋อ แล้วก็มีแขน มีมือให้ด้วย มือกลาง แต่ผมไม่ใส่ ขี้เกียจ โอเค นะฮะ ก็น่าจะจบไปแล้วสำหรับหนึ่งกล่องนะครับ ของ MOSHOWTOYS กล่องสุ่มนะครับ ที่ย่อลงมาเป็น เอส ดี นะ สวยมาก สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้มันถึงสัก หกร้อย หนึ่งพัน ก็ยังดีนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสักห้าไลค์ก็ยังดีนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าจะมาเป็น อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้ามีเวลาไปเที่ยวก็ไปเที่ยว ถ้าไม่มีเวลาไปเที่ยวก็ มารีวิวของเล่นแค่นั้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ อ่า เราต้อง บินได้